กรณีไม้พยุงของกลาง 7 ท่อนมูลค่ากว่า 1 ล้านบาทหายไปจากสำนักงานเทศบาลตำบลอีตื้ออำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อช่วงคืนวันที่ 5 สิงหาคม มีเจ้าหน้าที่รัฐเกี่ยวข้อง 8 คน ว่าที่ร้อยตรีสมบูรณ์ หัสดมผู้อำนวยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตหรือปปช.ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์เปิดเผยว่าพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรโนนสูงได้สรุปสำนวนส่งปปช.ประจำจังหวัดแล้วซึ่งได้ส่งฟ้องเจ้าหน้าที่รัฐ 8 คนประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ป่าไม้ 3 คนผู้บริหารท้องถิ่นและผู้นำหมู่บ้าน 5 คนฐานความผิดทางอาญามาตรา 157 ปฏิบัติหน้าที่มิชอบหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตเมื่อปปช.ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์รับสำนวนแล้วจะตั้งคณะกรรมการไต่สวนเพื่อตรวจสอบสำนวนและเร่งรัดสรุปสำนวนส่งให้พนักงานอัยการฟ้องร้องดำเนินคดี ขณะที่เมื่อวานนี้อธิบดีกรมป่าไม้มีคำสั่งย้ายผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้กาฬสินธุ์ไปประจำสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 7 ขอนแก่นพร้อมตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงข้าราชการป่าไม้ที่เกี่ยวข้องกรณีมีไม้พยุงของกลางหายรวมถึงการประเมินราคาไม้พยุง 22 ต้นของโรงเรียนคำไฮวิทยาอำเภอหนองกรุงศรีที่ประมูลเพียง 150,000 บาทซึ่งต่ำกว่าราคาจริง